การก้าวเดินของพิษุนุ่มพันยังก้าวเดินไปอย่างต่อเนื่องใช้ชีวิตอยู่ภายในป่าเพียงลำพังรูปเดียวสอดแสวงหาสถานที่ที่เป็นสปายะมุ่งมั่นต่อการปฏิบัติธรรมกรรมฐานอยู่ภายในป่าแถประเทศเพื่อนบ้านอันว่าขเขมรหรือประเทศกัมพูชาอันเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยซึ่งในสมัยนั้นกัมพูชายังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยอยู่ การไปมาหาสู่กันในสมัยนั้นยังคงดาเนินไปอย่างไม่ยากลําบากนักการใช้ชีวิตเพียงลําพังภายในป่าของภิกษุหนุ่มพันนั้นก็เป็นไปอย่างอัตคัดเพราะนานๆทีจึงจะเจอหมู่บ้านผู้คนสักครั้งหนึ่งพอได้บินทบาทอาหารมาขบมาฉันบ้างวันไหนเดินเข้าดงเข้าป่าลึกไม่เจอหมู่บ้านไม่เจอผู้คนเลยแม้แต่คนเดียวก็ต้องยอมอดอาหารสองวันบ้างสามวันบ้างตามแต่สถานที่ที่ได้ปรากฏอยู่แถวนั้น แม้ความเป็นอยู่จะยากลำบากแต่ภิกษุนุ่มพันจิตใจก็ยังไม่หวั่นไหวยังคงตั้งมั่นต่อการฝึกปฏิบัติธทำกรรมฐานบำเพ็ญเพียรต่อเมื่อล่างกายมันหิวโหวยขาดอาหารมาหลายวันก็ถือโอกาสเพ่งดูกายเพ่งดูทุกทุกที่เกิดจากความอยากความหิวโหวยที่มันบีบคั้นทุกขณะจิตความหิวความโหยเป็นธรรมชาติของสรรพสัตว์เมื่อทตุขันต้องการอาหารมาบำรุง มันก็จะแสดงอาการความทุกข์ขึ้นมาอย่างชัดเจนเป็นนิมิตที่ไม่มีใครปรารถนาที่จะก้าวเข้าไปสัมผัสไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมแต่กระบวนการของการดําเนินชีวิตของคนเหล่านั้นย่อมจะหลีกไม่พ้นไม่ว่าจะเป็นทุกทางกายหรือทุกทางใจก็าตามความทุกข์ที่เกิดจากความหิวอันนี้ทุกคนบนโลกใบนี้หรือไม่เว้นแม้แต่กระั่งสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ต้องประสบพบเจอกันทั้งนั้น ที่พวกเราต้องวิ่งวนวุ่นวายอยู่กับการทำงานทำการก็เพื่อให้ได้เงินมาได้เงินมาซื้ออาหารเพื่อให้ท้องอิ่มเพื่อบำรุงร่างกายนี้ให้คงอยู่เพื่อให้ผ่อนคลายบรรเทาความทุกข์ที่เกิดจากความหิวถ้าหากวันไหนไม่ได้กินไม่แต่มื้อเดียวร่างกายก็แทบแย่แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการอาหารไม่ต้องกินไม่ต้องดื่มไม่ต้องทำงานไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยมันก็คงจะดีไม่ใช่น้อย แต่ความเป็นจริงแล้วแต่ความเป็นจริงหาไม่ได้จากโลกมนุษย์ไปนี้เลยแต่หากว่าหาได้จากโลกของเทวดาพรหมและนิพพานเท่านั้นที่ไม่ต้องดิ้นลนสวยแต่ความสุขไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องเหน็ดไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องร้อนไม่ต้องหนาวและที่สำคัญไม่ต้องหิวด้วยทั้งเทวดาพรหมและนิพพานจะมีอยู่อารมณ์เดียวคืออารมณ์ความสุข เมื่อทุกข์จากความหิวมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็นั่งดูทุกข์มันอยู่อย่างนั้นทุกข์มันอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายหรือว่าอยู่ที่ใจพิกสุนุมพันเผชิญความหิวอย่างหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก,ก่อนหิวจนน้ำตาไหลได้แต่นั่งกัดปันอดทนกับความหิวอยู่อย่างนั้นกิเลสมนันมันก็คอยเกี่ยกอมจิตใจให้ยอมแพ้และหันหลังกลับบ้านแต่ก็มีสติค,คอยย้ำเตือนอยู่เสมอว่า ถ้าหากว่าเรายอมแพ้เราก็ต้องแพ้มันอยู่ล่ำไปพระตถาคตท่านหงเคยอดน้ำอดข้าวมาถึงหกปีร่างกายสังขารของท่านก็ยังคงดำรงอยู่ได้เราอดแค่วันสองวันเท่านั้นถ้ามันจะตายก็ให้มันตายไปเถิดไม่ขอเป็นเดือดเป็นร้อนกับมันกับความหิวความอยากมีก็ฉันไม่มีก็ไม่ฉันเมื่อพิจารณาได้เช่นนี้จิตใจของภิกษุหนุ่มพันธ ก็เกิดกำลังใจขึ้นมาอย่างมหาศาลเกิดความกล้าที่จะต่อสู้กับทุกข์ไม่สำออยอ่อนแอเหมือนอย่างกับวันสองวันที่ผ่านมาไม่สนใจกับความตายไม่อาลัยใยดีต่อชีวิตยังคงมุ่งมั่นต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่ภพ้ในป่าของเมืองขเขมรแม้ร่างกายจะหิวโซ่แต่จิตใจก็ยังเอิบอิ่มอยู่ในธรรมเหมือนกับว่าใจและกายสังขารน,นั้นมันอยู่คนละส่วนกัน แม้จะปะเผชิญความหิวอย่างแสนสาหัสขาของพระพิษนุมพันก็ยังคงเดินเหยียบย่ำไปในป่าก่าวเดินจาลิกทุดงต่อไปเดินทางต่อมาอีกสองวันก,กว่าก็ได้มาเจอกับหมู่บ้านพอได้มาเห็นหมู่บ้านได้มาเห็นผู้คนจิตใจมันก็เริ่มมีความหวังหวังว่าจะได้อาหารนั้นมาครบันพอเดินเข้าไปบินทบาตในหมู่บ้านก็ไม่มีใครมาใส่บาทเลยปรากฏว่าในวันนั้น ไม่ได้อาหารมากบมาฉันเลยแม้แต่สักคำเดียวจิตใจรู้สึกหอเหี่ยวผิดหวังและเป็นทุกข์ภิกษุนุ่มได้พิจารณาอยู่ภายในจิตภายในใจว่าโอ้นี่แหละหนะคนเราได้สมหวังก็เป็นสุขพอไม่ได้สังใจก็เป็นทุกข์ทุกข์เพราะความหิวเพราะความอยากได้กินก็ดีใจไม่ได้กินก็เศร้าใจเป็นอยู่อย่างนี้แสดงว่าทุกนั้น มันไม่ได้อยู่ที่กายแต่มันอยู่ที่ใจของเรานี่เองเหตุมันเกิดขึ้นจากใจเราก็ต้องแก้ไขที่ใจของเราเมื่อภิกษุหนุ่มพันพิจารณาได้ดังนั้นก็เดินทางจารลิกทุตงต่อไปแม้ร่างกายจะหิวโหยจนแทบจะก้าวขาไม่ออกมีเพียงน้ำในกระบอกไม่ไผ่ยังคงพอประทังความหิวไปได้เป็นระยะระยะเมื่อเหนื่อยก็หยุดพักหายเหนื่อยก็ลุกขึ้นเดินต่อ พอเดินมาถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งภิกษุหนุม่มจึงตัดสินใจปรากฏอยู่ห่างจากหมู่บ้านนั้นไม่ไกลนักคิดว่าพุ่งนี้เช้าจะเข้าไปบิณฑบาตายในหมู่บ้านนี้ดูเพื่อว่าจะได้อาหารมาครบมาฉันหลังจากที่ไม่ได้ฉันอาหารมาแล้วถึงสี่วันเต็มๆภิกษุหนุ่มพันยังได้ทําการปรากกฏอยู่ห่างจากหมู่บ้านนั้นประมาณหนึ่งกิโลเมตรพอตกกลางคืนก็นั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาตามปกติ ในระหว่างที่ปฏิบัติทำกรรมฐานนั่งสมาธิไปในกฎนั้นหูก็พันได้ยินเสียงดังกรอบแกบเสียงเหมือนปีเท้าของสุนัขหรือสัตว์อะไรบางอย่างที่กำลังเดินเหยียบไปไม้แห้งอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่ปรากฏพอลืมตาออกมาดูก็ปรากฏว่าเห็นสุนัขต,ตัวหนึ่งที่มีร่างกายผอแมแห้งด้วยความหิวโซเดินโศซัดโซเซอยู่ต่อหน้าพิษสุนุมนั่งจองสุนัขหิวโซตัวนั้น แล้วพิจารณาน้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจของตนนี่เละหนอความหิวความขหายความอยากมันช่างทำลายทำลายชีวิตของสรรพสัตว์บนโลกใบนี้สุนัขหิวโซ,โซต,ตัวนั้นมันผอมแม่งร่างกายสันเทาอาการของมันเหมือนแทบจะหมดแรงเดินเดินหยุดหยุดอยู่อย่างนั้นสุนัขต,ตัวนี้ มันช่างเหมือนเราละเกินที่เผชิญความทุกข์ความหิวมันคงจะทุกข์มากไม่น้อยภายในท้องภายในไส้ของมันคงไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยกระเพาะคงบดกระยี้ความม้างเปล่าคงเจ็บปวดทรมานกับความทุกข์ไม่แพ้เราเมื่อเห็นเช่นนั้นภิกษุหนุ่มจึงได้คว้าเอากระบอกไม้ไผ่ที่วางอยู่ข้างๆบาดเอามาเขย่าดูว่าภายในนั้นยังพอมีน้ำเหลืออยู่หรือเปล่า พอเขายาดูก็รู้สึกว่ายังพอมีน้ำเหลืออยู่สักอึกสองอึกพิกสุนุมจึงเรียกสุนัขตัวนั้นเข้ามาใกลๆ้ๆแล้วเทน้ำที่เหลือในกระบอกไม้ไผ่นั้นลงใส่ฝาบาตแล้วเอาวางไว้ต่อหน้าของตนสุนัขผู้ยิวโหยตัวนั้นกะกากลัวไม่กล้าที่จะเข้ามาใกลๆ้ๆทั้งเดินทั้งหลมด้วยอาการที่หมดแรงด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกพิกสุนุมจึงได้หยิบเอาฝาบาตที่เต็มไปด้วยน้ำนั้น เอาไปให้สุนัขตัวนั้นใกล้ๆข้ามีแค่นี้แหละนะที่จะแบ่งให้เองมีเพียงน้ำเปล่านี่แหละที่พอยาไส้ไปวันๆสุนัขตัวนั้นก้มคอลงกินน้ำด้วยความหิวกระหายมันเลียกกินน้ำจนหมดฝาบาทไม่เหลือน้ำเลยสักหยดพิกสุนุ่มนั่งมองด้วยความเอิบอิ่มใจที่ได้ให้ทานกับสัตว์โลกผู้หิหวโหยแม้จะเป็นน้ำที่ไว้ให้สําหรับตัวเองก็ตาม การให้ทานแม้เพียงน้อยนิดนั้นให้กับสัตว์โลกผู้ยากไหลก็ทำให้จิตใจของพิกษุนุ่มมีความเอิบอิ่มซาบซ่านการเสียสละในของบางอย่างหากเป็นประโยชน์แก่ชีวิตผู้อื่นทานให้ไปแบบไม่มีความเสียดายไม่มีความหวงแหนไม่ได้แฝงเล้นไปด้วยความเห็นแก่ตัวกุศลผลบุญเหล่านั้นย่อมจะส่งผลต่อจิตต่อใจของผู้ให้ด้วยกุศลผลบุญก,บก,บกับการให้เพียงน้อยนิดให้กับสุนัขผู้ยากไรล ือจะเป็นด้วยเหตุบังเอิญก็ไม่ทราบเพราะตอนเช้าพิกสุนุมปั่นได้เดินเข้าไปบินทาบาดไปในหมู่บ้านก็ได้ข้าวปลาอาหารมาจนเต็มบาทพอเดินกลับมาถึงที่พักปักกดก็ยังเห็นสุนัขผู้หิวโหยตัวนั้นมันยังนอนเฝ้ากดอยู่พิกสุนุมยังได้แบ่งอาหารวนหนึ่งที่บินทบาดมาได้แบ่งปันให้สุนัขผู้หิวโหยตัวนั้นคนละครึ่งกับตัวเองหลังจากฉันอาหารเช้าเสร็จก็มีเลี้ยวมีแหลงมีกำลังวังชาขึ้นมา ภิกษุหนุม่มจึงเลยออกก้าวเดินจาริกทุดงต่อส่วนสุนัขตัวนั้นที่มันเคยได้กินอาหารด้วยกันมันก็คอยเดินสะกดรอยตามท่านมาเรื่อยๆจนผ่านไปสองวันสามวันสุนัขตัวนั้นก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนมันคงจะเจอสถานที่ที่ดีกว่าที่มีอาหารกินดีกว่ามันเลยไม่วิ่งตามภิกษุหนุม่มจากป่าเขาลับเนาภัยประเทศกัมพูชาจาลิกทุดงเลืยมาจนเกือบจะเข้าเขตประเทศลาว ภิกษุ่มก็เกิดหลงป่าเดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นเป็นวันเดินไปทางไหนก็ว,วกวนกลับมาที่เก่าเป็นอยู่อย่างนั้นถึงสองสารอบเมื่อจนเจียนจะมืดค่ำออกจากป่านั้นก็ยังไม่ได้ภิกษุนุ่มจึงตัดสินใจปักกดอยู่ในป่าแถบนั้นก่อนที่แสงตะวันจะรับขอบ้าจนมองไม่เห็นทางเดินบรรยากาศในป่าแถบนี้ต้งเงียบสงัดผิดปกติไม่ได้ยินแม้เสียงรีบิงเลไหลร้องร่ำงมให้ได้ยิน พิสุนมแม้จะเดินจาริกธุดงมาเป็นแลมเดือนแต่ก็ยังไม่เคยเจอเจอสถานการณ์แบบนี้เลยสักครั้งในป่ามันเงียบเชียบไม่มีแม้แต่สายลมพัดต้องใบไ,ไม้เป็นอะไรที่แปลกมากแต่สําหรับพิสุนมผู้มีวิชาอาคมอยู่บ้างพอที่จะเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่ขับขันจึงไม่มีความตื่นเต้นตื่นกลัวดใดๆก็ยังคงทำกิจวัตรประจำวันของตัวเองตามปกติสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จ ็ออกไปเดินจงกรมพอเสร็จจากกิจนั้นก็เข้ามานั่งสมาธิยอยู่ภายในกฎปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรภาวนาไปตามวิถีระหว่างที่พิกษุนุมบำเพ็ญเพียรอยู่นั้นจมูกก็พันได้กิน่นกิ่นนั้นเหมือนกินดอกไม้อะไรสักอย่างโชยมากับสายลมแต่ว่าหอมก็ไม่ใช่แต่ว่าเหม็นก็ไม่เชิงกลิ่นของมันสอิดสะเอียนยังไงบอกไม่ถูกแต่พอตั้งใจจะสูดดมกินนั้นเข้าไป มันก็มีอาการเหมือนจับงวงเหงาเหานอนเมื่อมีความรู้สึกง่วงพิกสุนุมจึงลุกออกจากกฎออกมาเดินจงกรมเพื่อขับไล่ความง่วงนั้นออกไประหว่างที่เดินจงกรมอยู่นั้นจิตยังไม่รวมลงถึงความสงบหูก็พันได่ยเินเสียงหนึ่งเสียงนั้นมันดังอยู่รอบๆบริเวณเสียงเหมือนคนกําลังมอหอะไรสักอย่างเสียงฮือๆอ,อยู่ในลาวป่าจนพิกสุนุมต้องหยุดเดินจงกรมมองหาเจ้าของเสียงนั้น ออกมาสิท่านไปค้างงืออยู่ในนั้นทําไมล่ะมีอะไรก็มาคุยกันพอภิกษุหนุ่มพูดจบเสียงนั้นก็ได้เงียบลงเมื่อเจ้าของเสียงนั้นไม่ยอมปรากฏตัวออกมาเจรจาภิกษุหนุ่มก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติจิตของตนต่อไปพอตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียรภาวนาเสียงนั้นก็มาอีกแล้วภิกษุหนุ่มก็ได้พิจารณานในใจว่าคงจะเป็นเพราะไอ้พวกนี้กำมังที่ทาให้เราหลงป่า เราคงเผลอกำหมดสติจนตกไปอยู่ใต้อำนาจของมันเสียงนั้นมันพยายามขู่ภิกษุุ่มอยู่ตลอดเวลาเมื่อการปฏิบัติรมบำเพ็ญเพียรไม่เป็นไปสู่ความสงบมีแต่ความฟุ้งซ่านลำคาญกับเจ้าของเสียงนั้นภิกษุุ่มหยุดการเดินจงกรมกลับมานั่งอยุ่ภายในกฎมานั่งเฝ้าดูว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อไปจิตใจของภิกษุุ่มในตอนนี้ยังรักกิเลสไม่หมดยังไม่หมดความที่สุดสงสัย จิตยังคงส่งออกนอกอยู่บ้างจิตจึงติดอารมณ์โมโหโทสะที่เหล่าบรรดาผู้ผีปีศาจเหล่านั้นมาส่งเสียงรบกวนในการทำสมาธิจิตยังจดจ่อส่งออกนอกไปอยู่กับเสียงนั้นทั้งที่รู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรกับการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเลยจิตใจยังคงว้าวุ่นฟุ้งซ่านหมายอยากจะเจอหน้ามันสักครั้งภิกษุหนุ่มนั่งรออยู่อย่างนั้นก็นานพอสมควร ก็ยังไม่เห็นเจ้าของเสียงนั้นปรากฏตัวออกมาสักทีเมื่อสติระลึกได้พิษสุนุ่มจึงรู้ตัวว่าตัวเองนั้นกำลังส่งจิตออกนอกมากเกินไปจนจิตใจไปจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ไม่สมควรเรื่องที่ไม่ควรสนใจพาจิตใจของตัวเองให้ฟุ่งสร้างลำคาญเสียเปละะ่าเมื่อระลึกได้เช่นนั้นพิษสุนุ่มจึงนั่งขัดสมาธิเอาความรู้สึกทั้งหมดมาจดจ่ออยู่กับลมหายใจไม่ปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับกระแสะข้างนอก จดจ้องอยู่กับลมหายใจอยู่อย่างนั้นพอหันมาจาัดก,การกับความรู้สึกของตัวเองกลิ่นนั้นก็ช่วยมาอีกครั้งแต่ข่าวนี้ไม่ใช่กลิ่นของดอกไม้แต่เป็นกลิ่นข่าวกลิ่นข่าวเลือดอะไรสักอย่างเหม็นข่าวจนสะอิดสะเอียนจนแทบจะอาทเทียนออกมามันอะไรกันนะกันนาทำไมมาก่อควรไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความโมโหภิษุหน่มจึงตัดสินใจลืมตาออกจากสมาธิก็ปรากฏภาพเห็นอสุรกายสองตน อินจังก้าอยู่ต่อหน้าห่างออกไปเพียงสามสี่วาเท่านั้นอสุรกายตนหนึ่งมีร่างกายผอมขาวซีดในตามันกวงโบหลังค่อมพุงปง่ปงใส่ผ้ากังเกงกัดขาดดูหน้าตาร่างกายสังขารของมันก็คล้ายๆกับคนแก่อายุป,ประมาณเจ็ดสิปีเศษส่วนอสุรกายอีกตนผมยาวปกคลุมใบหน้านุมของม,มันยาวเกือบถึงเอวฟันขาวแหลมจนเกือบจะเต็มปาก ในตาของมันสีแดงกำ่ำจ้องมองกระเหม่งมาที่ภิกษุหนุ่มพอเห็นเช่นนั้นภิกษุหนุ่มรู้สึกขนหลังลุกสู้แม้จะไม่มีความกลัวอยู่ภายในจิตภายในใจแต่ความสยดสยองของสองผีป่านี้ก็ทําเอาขนลลกสู้ขึ้นมาได้เช่นกันพวกท่านมีธุระอะไรหรือภิกษุหนุ่มพูดถามอสุรกายสองตนนั้นแต่ก็ยังไม่ได้มีเสียงตอบใด,ดจากปากของพวกมันแต่้าต่างของพวกมันแสดงอาการปองไหล หมายจะเอาชีวิตของภิกษุหนุ่มที่เดินหลงทางเข้ามาในเขตบริเวณหากินของมันเมื่อเจราจาพาทีไม่มีการโต้อตอบภิกษุหนุ่มจึงได้แต่นั่งดูอาการของพวกมันอยู่อย่างนั้นและได้คิดพิจารณาขึ้นมาอยู่ในใจว่านี่คงเป็นอสุรกายปอบป,ป่าที่มันมาอาศัยอยู่ในป่าเขมรแถบนี้ถ้าหากว่ามีผู้ใดหลงทางเข้ามาก็คงตกเป็นเหยื่อของมันอย่างแน่นอนปอบป,ป่าทั้งสองตอนนี้มันคงจะสร้างเวรสร้างกรรมอยู่ล่ามไป ด้วยความอยากความหิวความโหยของพวกมันมันจึงเบียดเบียนชีวิตผู้อื่นอยู่อย่างนี้สร้างเวรสร้างกรรมไม่รู้จักจบจักสิน้นเพื่อหยุดการก่อเวรก่อกรรมของปอบป,ป่าทั้งสองตนนั้นภิกษุหนุ่มก็จึงได้ดำริข,ขึ้นมาในใจว่าควรจะสั่งสอนพวกเขาด้วยธรรมะของพระพุทธองค์ไม่ควรลังแกพวกเขาโดยอำนาจฤทธิ์ของวิชาอาคมที่ตัวเองได้ร่ำเรียนมาภิกษุหนุ่มก็ได้ลั่นวาจาออกไปว่า หยุดก่อนเถิดเจ้าอสุรกายทั้งสองที่เป็นอยู่ทุกวันนี้พวกเจ้าทั้งสองก็ทุกมากพออยู่แล้วไม่ใช่หรือพวกเจ้ากําลังสร้างบาปสร้างกรรมอย่างมหันรู้ตัวไหมเรามาก็เพื่อปฏิบัติไม่ได้มาเพื่อเบียดเบียนใครแล้วชะไหนพวกเจ้าจึงต้องมาเบียดเบียนเราด้วยเราคือผู้ที่ต้องการจะหลุดพ้นจากวัฏฏสงาสารนี้จึงต้องพาตนเดินออกมาจากสังคมของมนุษย์ เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรพวกเจ้าทั้งสองก็เดินออกมาจากสังคมของมนุษย์พวกเจ้าทั้งสองไม่อยากหลุดผลบ้างหรือระหว่างที่อสุรกายทั้งสองกำลังคืบคานเข้ามาใกล้ภิกษุน่มทั้งสองก็หยุดจัง,งกเมื่อได้ยินเสียงของภิกษุน่มเราเป็นลูกของตถาคตผู้ที่มีแต่ความเมตตาไม่เคยชิดแม้แต่จะเบียดเบียนใครส่วนบุญส่วนกุศลใดที่เราเคยสร้างเคยทํา เราขอส่งเจ้าทั้งสองจองประสบแต่ความสุขขอให้พวกเจ้าทั้งสองตั้งใจรับเอาเถิดสัพเพสัตตาเอาเวลาโหนตุอัพยาประชาโหนตุอานีคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหารันตุ เมื่อสิ้นเสียงบทแผ่เมตตาของพิกษุหนุ่มโดยอำนาจแห่งธรรมอสุรกายปอบป่าทั้งสองก็กลายร่างเป็นคนธรรมดาทั้งสองมีน้ำตาไหลาอาบหน้าคุกเข่าก้มลงกราบแนบพื้นดินกราบขอบคุณอำนาจแห่งธรรมที่พิกษุหนุ่มได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของตนกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าที่ช่วยปกป่มทั้งสองให้หลุดพ้นจากวิบากทุกอันนี้ขอให้โยมทั้งสอง จงประสบแต่ความสุขเถิดถ้าไม่ได้พระคุณเจ้าพวกเราทั้งสองคงทุกข์อยู่อย่างนี้ไปอีกนานมนุษย์ก็เป็นแบบนี้เลยโยมชอบอะไรที่เป็นทางลัดไปหาเล่าเนีนวิชาเพื่อที่จะช่วยตัวเองให้ตัวเองประสบกับโชคกับลาบไม่ยอมใช้ความสามารถของตนเพราะกลัวเหนื่อยพอรักษาไว้ไม่ได้ก็เข้าเนื้อเข้าตัวเป็นคนอยู่ดีๆก็กลายเป็นอสุรกาย พาดวงจิตตกอับจากแขนแสนเข็นแม้ตายไปเวรนนี้ก็ย,ยังไม่สิ้นสุดวิชาแห่งมิมุติหลุดผลตีองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยสั่งสอนกับไม่พากันสนใจทรรกับสนใจแต่เรื่องเหลวไหลไม่สนใจในเรื่องสร้างน้ำสร้างบุญสร้างุุลสน,นุนนำชีวิตของตัวเองจึงมีแต่พากันไปเสวยวิบากกรรมในอบายภูมิ การปลดปล่อยวิญญาณปอบทั้งสองให้ไปจุดตีในภพที่สมควรแก่กรรมโดยอนุภาพธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อหยุดการสร้างเวรสร้างกรรมของปอบป่าทั้งสองและไม่ให้ใครหลงทางเข้ามากลายเป็นเหยื่อของปอบป่าทั้งสองนี้อีกต่อไปแม้ภิกษุหนุ่มจะมีพิชาอาคมที่เข้มขังบ้างพอตัวแต่ก็ไม่ได้เลือกใช้สิ่งเหล่านั้นมาห้ามมหาหันกันเพราะมันจะเป็นการต่อเวรต่อกรรม เป็นการลังแกสัตว์ผู้มีปัญญามืดบอดเหมือนกับการไปกระทำย่ํายีพวกเขาทั้งที่เป็นอยู่พวกเขาก็ทุกมากพออยู่แล้วพิกุนุมใช้วิธีทางออกอย่างสันติเมื่อวิญญาณปอบทั้งสองตนนั้นถูกปลดปล่อยแต่ทั้งสองก็ได้นั่งฟังธรรมเทศนาอยู่สักพักใหญ่ก็ได้เกิดปัญญารู้จักหาทางออกในภพที่เป็นอยู่ไปจุดตีในภพที่สมควรแก่วิบากของตน ก่อนจะฟ้าสางไล่เข้ามาวิญญาณปอบทั้งสองตนนั้นก็ได้กลมกราบลาภพภาพิกษุหนุม่ม้วล่างของทั้งสองก็คล้ายหายไปสลายไปกับอากาศพอแสงตะวันในยามเช้าสอดส่องเข้ามาภิกษุหนุม่มจึงเดินเข้าไปดูตรงที่ปอบทั้งสองนั้นนั่งอยู่เมื่อคืนนี้ก็าปรากฏว่าเห็นตลับคล้ายๆตลับยานนดวางอยู่กับพื้นสองอันภิกษุหนุม่มจึงก้มเก็บขึ้นมาดู พอเปิดป่าออกภายในนั้นก็มีแต่ความม่างเปล่าไม่มีอะไรเลยอยู่ในตลับนวดทั้งสองอันนั้นตลับยานวดสองอันนั้นคงจะมีเจ้าของเมื่อตัวเองเลี้ยงปอบสองตนนั้นไม่ไหวจึงออกมาทิ้งไว้กลางปา่าปล่อยให้มันหายอยู่หากินเองนี่แหละเนาะจิตใจของมนุษย์คอยจ้องแต่จะเอาเปียบผู้อื่นอยู่ล่ําไปทําคุณใส่สะกดวิญ,ญญาณพวกเขาเอามาเป็นผู้รับใช้ตนเมื่อหมดประโยชน์หรือเลี้ยงไม่ไหวก็เอาพวกเขามาปล่อยทิ้ง เป็นสิ่งที่น่าสมเพศเวทนายิ่งนักดวงจิตดวงวิญญาณจึงหมดโอกาสที่จะไปจุดติกเกิดในภพที่สมควรแก่ตนมาถูกมนต์คาถากำกับขังไว้ให้เป็นท่ารับใช้จนชั่วนิลันเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นพิกษุหนุ่มก็คิดอยู่ในใจว่าก็ดีเหมือนกัน ที่เรามาหลงป่าอยู่ตรงนี้ได้มีโอกาสที่ช่วยเหลือดวงวิญญาณผู้ตกทุกข์ยาให้พวกเขาได้ไปจุดติเกิดในพบที่เหมาะควรและเป็นการหยุดการสร้างเวรสร้างกรรมของพวกเขาและหากมีผู้ใดหลงทางมาในป่าแถบนี้ก็จะพากันปลอดภัยสาย,สายในวันนั้นภิกษุหนุ่มได้เก็บกฎและเก็บบาะพายขึ้นบ่าเดินุ่งหน้าต่อไปจากเขตประเทศกัมพูชาเข้าสู่ตอนใต้ของประเทศลาว สอบสแสวงหาสถานที่สป,ปายับไปไเรื่อยๆคำไหนก็นอนนั่นตามวิธีของพระทุดงพบสัตว์ผู้ตกทุกข์ได้ยากก็โปลยไปกระแสธรรมตามระยะทางการเดินจาลิขุดงจึงเดินต่อไปไเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมายจนกว่าว่าจิตใจจะเข้าสู่ความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปและอย่าได้คิดครอบครองหรือยึดติดให้เป็นทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดสิ่งใดขึ้นก็ตามจงคิดว่านั่นมันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดาของโลกซึ่งมนุษย์ทุกคนจะต้องพ่านพบอยู่เสมอกันอย่างที่เคยเกิดข่าวข่าวเหล่าบรรดานักทำนายเตือนด้วยข่าวว่าจะเกิดมานตภัยกับโลกมนุษย์เราบางคนแตกตื่นตื่นกลัวจนแทบเป็นทุกข์แทนที่จะกลับมาเตือนตัวเองเตือนจิตเตือนใจของตัวเอง จะได้ปล่อยจิตปล่อยใจให้มันไหลไปกับกระแสข่าวเหล่านั้นให้อยู่กับปัจจุบันไม่สอดสายสายแสบไปกับกระแสข่าวเหล่านั้นเท่านี้เราก็ามีความสุขได้ถ้าเราทำความเข้าใจด้วยปัญญาอย่างเช่นฝนฟ้ามันจะตกมีใครบ้างที่ห้ามมันได้เพราะมันเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาของโลกนี้มันมีมันอยู่แล้วมันก็ดับไป แอดมินเล่าเรื่องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังจนจบคลิปนะครับเรื่องราวนิยายทำหลวงตาพันยังมีอีกหลายตอนเอาไว้วันหน้าแอดมินจะกลับมาเล่าให้ฟังใหม่โปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไม่อย่างไรต่อนนั้นเมื่อภิกษุหนุ่มพันก้าวเข้าสู่แดนประเทศลาวจะประสบพบเจอกับอะไรอีกจะแก้ปัญหาด้วยปัญญาในเหตุการณ์นั้นๆได้อย่างไรโปรดติดตามรับชมรับฟังในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้แอดบินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ